จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ แน่นอนค่ะเมนูตรุษจีนนะคะ เขาจะมีความเลี่ยนๆเอียนๆเราจะขาดความแซ่บด้วยสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะถึงคิวการทำน้ำจิ้มค่ะ <laughs> เป็นเครื่องจิ้มนะคะ ไว้กินคู่กับไก่ต้ม ผัดหมี่หรือจะเป็นพวกกับข้าวนะคะ เสริมความแซ่บขึ้นมาค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันการทำน้ำจิ้มค่ะ วัตถุดิบก็ง่ายๆค่ะ ของการจะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เขียวแดงค่ะ เตรียมไว้ค่ะ ถ้าตวงเป็นช้อนก็สักประมาณ 3 ช้อน กระเทียมไทย การจะใช้ทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะ เลือกเอาเม็ดที่เสียๆค่ะ ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ประมาณ 2 ช้อนค่ะที่การใช้กระเทียมไทยอ่ะเขาจะให้กลิ่นหอม อาจจะเพิ่มเนื้อด้วยกระเทียมจีนค่ะ เพิ่มเนื้อน้ำจิ้มนะ เวลากินแล้วเขาจะได้แบบ อร่อยอร่อย <laughs> เพิ่มไปสักประมาณ 4-5 กลีบค่ะ แล้วการจะเพิ่มความเข้มข้นค่ะ ด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ 1 ช้อนค่ะ น้ำมะนาวค่ะ คั้นสดเลยนะคะ เด็ดคืออยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีของพ่อการนะคะ วันนี้นะคะการใช้น้ำซุปขาหมูค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นน้ำต้มไก่ ใช้น้ำต้มไก่ได้ ถ้ามีเป็นน้ำต้มกับข้าวอะค่ะ เป็นน้ำซุปอะค่ะ น้ำซุปน้ำแกงได้หมดเลยค่ะ การจะใช้น้ำซุปตัวนี้ค่ะ มาเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้ม อร่อยเข้มข้นแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ที่การเตรียมไว้นะ พริกค่ะ การจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ การจะตำถ้วยใหญ่เนาะ แน่นอนค่ะ ต้องตำถ้วยใหญ่ เพราะว่าเรากินคู่กับหลากหลายเมนูเชียวค่ะ ค่ะ 1 ช้อนชาด้วยเกลือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ตำง่ายขึ้นนะคะ ตำค่ะ ค่ะ เมื่อโขลกละเอียดได้ที่อย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้แบบละเอียดมากนะ นี่เลยค่ะ เป็นหยาบๆ เป็นเนื้อๆแบบนี้นะคะ พอแล้วค่ะ เหนื่อย <laughs> เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตำค่ะ ระวังกระเด็นนะคะ ตำให้เต้าเจี้ยวนะคะ แตกๆเลยค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนะ น้ำตาลละลายเลยนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวการจะปรุงในครกเลยนะคะ น้ำต้มนะคะ นี่เป็นน้ำต้มขาหมูตุ๋นยาจีนนะคะ ของการค่ะ การก็จะเอามาใส่ลงไปเลยค่ะ 2 2 3 4 5 5 ช้อนนะคะ ถ้าน้ำยังไม่พอค่ะ เติมอีกค่ะ 6 7 8 9 10 10 ช้อนนะคะ ประมาณ 10 ช้อน ยังข้นไป 10 11 12 13 14 15 ช้อนนะคะ ที่การเติมลงไปค่ะ นี่ ประมาณ 15 ช้อนนี่ก็จะได้น้ำจิ้มนะคะ ข้นๆแบบนี้เลยจ้า ปรุงรสค่ะ มะนาวนะคะ 1 2 รสชาตินะคะ ให้ออก มีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็มนะคะ กันจะเพิ่มเกลือค่ะ เข้าไปนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนชานะคะ จะให้มีความแบบเปรี้ยวๆนะคะ ออกเปรี้ยว แล้วก็มีเค็ม มีหวานนะคะ ตามมานะคะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ของการมีความเปรี้ยวมากเลยอะ โอเคค่ะ ชิมรสชาติ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ที่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการจะสรุปให้ฟังนะคะ ก็จะมีที่จะปรุงลงไปนะ มีน้ำต้มค่ะ น้ำต้มกันใส่ไปประมาณ 15 ช้อน น้ำมะนาวนะคะ 2 ช้อนค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อน น้ำตาลทราย 1 ช้อนค่ะ นี่ค่ะ รสชาติเบื้องต้นนะคะ ถ้าเพื่อนชิมแล้วยังไม่ถูกใจสามารถปรับเพิ่มปรับรสได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า น้ำจิ้มนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไว้กินคู่กับผัดหมี่ซั่วนะคะ ไก่ต้มนะคะ เมนูตรุษจีนแบบแซ่บๆนะคะ นี่เลยจ้า ต้องมีน้ำจิ้มถ้วยนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ